สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสะพานแห่งความหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยการอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าร่วมกันก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราจะได้ รับฟังเกี่ยวกับเรื่องราว คำสอนซึ่งมาจาก พระคำอันศักดิ์สิทธิ์ขอพระองค์เจ้าได้ทรงโปรดตรัสและ ได้ทรงนำเราให้เรานั้นได้รู้จักกับสิ่งที่เราจะศึกษาร่วมกันในเวลานี้กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เด็กหนุ่มคนหนึ่งครับเขาดื่มเหล้าจนเมาแล้วเขาได้ถือมีดพร้าเดินกวัดแกว่งไปมาอยู่ในหมู่บ้านนั้นด้วยความบ้าคลั่ง ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นก็เกิดความแตกตื่นตกใจกลัวคุณพ่อคนหนึ่งครับเขาวิ่งออกมาจากบ้านเพื่อที่จะนำลูกสาวที่เล่นอยู่ข้างนอกบ้านนั้นไปหลบซ่อนอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแต่ในทันใดนั้นเองครับชายหนุ่มคนนี้ก็หันกลับมาและใช้มีดฟันเข้าไปที่คุณพ่อนั้นอย่างโหดร้าย รวมทั้งลูกสาวของเขา ที่อยู่ที่นั่นด้วยทั้งคู่ล้มลงสิ้นใจและเมื่อผู้เป็นแม่เห็นดังนั้นก็กรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่เธอก็ถูกทำร้ายด้วยเช่นเดียวกันและชายหนุ่มคนนั้นก็วิ่งหนีหลบหายไป ดูเหมือนว่าคนในครอบครัวนั้นจะถูกฆ่าตายทั้งหมด แต่น่าอัศจรรย์ใจครับที่แม่คนนั้นรอดชีวิตแต่เธอรู้สึกโศกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเธอ และในที่สุดครับคนเมาคนนี้ก็ถูกตำรวจตามจับได้และถูกนำตัวส่งเข้าคุก แต่ในความเกลียดชังของผู้เป็นแม่นั้นมีอยู่ในจิตใจของเธออย่างมากเธอหวังว่าฆาตกรคนนี้จะต้องได้รับโทษจะต้องถูกประหารชีวิตเธอมีบาดแผลทั้งร่างกายของเธอและที่ลึกลงไปนั้นก็คือบาดแผลในจิตใจของเธอที่เต็มล้นอยู่ในชีวิตของเธอ แต่ว่าเธอได้ยินคำพูดหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในความคิดของเธอคือว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่านทำดังนี้แล้วท่านทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระบิดาของท่านผู้สถิตอยู่ในสวรรค์ ซึ่งถ้อยคำเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนของพระเยซู เธอได้ยินคำสอนเหล่านี้มาก่อนและคำสอนเหล่านี้ครับมันเข้ามาในความคิดของเธอทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่ามันมีมือมาตบที่หน้าของเธออย่างแรงเพราะว่าใครล่ะครับจะไปขอพรและทำดีให้กับศัตรูได้ เพียงแค่รักก็ทำไม่ได้แล้วครับแต่คำสอนเหล่านี้ ได้วนเวียนอยู่ในความคิดของเธอและในที่สุดเธอได้ร้องไห้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเธอไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่อย่างขมขื่นและเจ็บแค้นอีกต่อไป เธอขอให้พระเจ้าได้ทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของเธอและช่วยให้เธอนั้นมีความห่วงใยชายที่ชั่วร้ายคนนั้นและในที่สุดเธอได้ตัดสินใจครับที่ไปเยี่ยมชายคนร้ายคนนี้ที่อยู่ในคุก และเธอก็ประหลาดใจที่รู้ว่าชายคนนี้รู้สึกเสียใจในสิ่งที่เขาได้กระทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะฤทธิ์ของเหล้าที่เขาดื่มเข้าไป เธอได้กลับไปเยี่ยมชายคนนี้อีกหลายครั้งและทุกครั้งที่เธอได้ไปเยี่ยมชายคนนี้ เธอได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์หลายปีหลังจากนั้นชายคนนี้ก็พ้นโทษและเขาก็ได้ไปหางานทำและหาที่พักพิงตามหมู่บ้านแต่ไม่มีใครยอมรับเขาเพราะสิ่งที่เขาเคยกระทำนั้นเองหญิงคนนี้ครับเมื่อได้ยินเรื่องราวดังกล่าวเธอได้ให้เขามาอยู่กับเธอ ชายคนนี้ได้เข้ามาอยู่กับเธอในฐานะลูกชายและเขาก็ตั้งใจที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุข แม่ผู้โศกเศร้าได้รู้ว่าคำสอนของพระเยซูได้ประกอบไปด้วยพระปัญญาและสามารถที่จะแก้ไขปัญหาของเธอได้เธอได้พบกับฤทธิ์อำนาจของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเธอได้ทำตามคำแนะนำของพระองค์ ทุกวันนี้ครับคำสอนของพระเยซูได้รับการแปลออกไปมากกว่า 2,000 ภาษาทั่วโลก และคนจำนวนมากได้พบว่าคำสอนของพระเยซูนั้นประกอบไปด้วยพลังและปัญญา ให้เรามาลองศึกษาดูครับว่าคำสอนของพระองค์ จะ มีอะไรที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยเหลือเราได้อย่างไรคำสอนเพื่อความสัมพันธ์ที่ราบรื่นสิ่งท้าทายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของมนุษย์คือการที่เราจะปฏิบัติต่อศัตรูของเราอย่างไร พระเยซูได้สอนวิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดศัตรูคือพระองค์ได้บอกว่าถ้าผู้ใดตบแก้มขวาของท่านให้ท่านหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย โดยธรรมชาติของมนุษย์ครับเมื่อเราถูกทำให้เจ็บเราก็จะตอบโต้ในลักษณะเดียวกันแต่มันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาครับพระเยซูได้สอนว่าอย่าแก้แค้นครับอย่าตอบโต้คนที่ทำไม่ดีต่อเราถึงแม้ว่าคำสอนนี้จะดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้แต่ให้เราลองมาคิดดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเราทำดีตอบแทนผู้ที่ทำไม่ดีกับเรา คำสอนที่นำเราไปสู่การเลือกในแต่ละวันครับครั้งหนึ่งพระองค์ได้สรุปคำสอนของพระองค์เพียงสั้นๆว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเหมือนอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่าน บางคนเรียกหลักคำสอนนี้ว่าเป็นกฎทองของพระเยซู ถ้าคุณมีความเมตตาต่อผู้อื่นแล้วคุณจะได้รับความเมตตานั้นกลับคืน ถ้าคุณอดทนต่อผู้อื่นผู้อื่นก็จะอดทนต่อคุณถ้าคุณเป็นมิตรกับผู้อื่นผู้อื่นก็จะเป็นมิตรกับคุณ ดังนั้นเราต้องการให้เขาทำอย่างไรจงทำอย่างนั้นกับเขาก่อน คำสอนของพระเยซูครับเรียบง่ายและมีพลังพระเยซูได้ทรงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย พระองค์มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนที่ยากจนชีวิตของพระองค์เป็นชีวิตที่ปราศจากความโลภและความโกรธ ผู้คนมากมายครับสามารถที่จะเห็นความเมตตากรุณาจากการกระทำและใบหน้าของพระองค์ และวันหนึ่งครับในขณะที่พวกผู้นำศาสนาได้เห็นพระเยซูกำลังรับประทานอาหารกับกลุ่มคนที่พวกเขาเรียกกันว่าเป็นคนบาปพวกเขาก็ตำหนิพระองค์ที่อยู่ร่วมกันกับคนเหล่านั้นแต่พระเยซูได้ตอบกลับด้วยคำอุปมาที่บอกว่าชายคนหนึ่งครับมีแกะ100ตัว เมื่อแกะของเขาหายไปตัวหนึ่งเขาปล่อยแกะ99ตัวไว้แล้วออกตามหาเมื่อพบแล้วเขาก็แบกกลับมาด้วยความดีใจและบอกเพื่อนบ้านคนอื่นๆให้ร่วมแสดงความยินดีในการนำแกะที่หายไปนั้นกลับคืนมาด้วย และพระองค์บอกว่าเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าเช่นนี้แหละ มีความปรีดีในสวรรค์และคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่ มากกว่าคนชอบธรรม99คนที่ไม่ได้กลับใจใหม่ พระเจ้าเต็มใจครับที่จะช่วยเหลือเราแม้ว่าเราจะเคยทำผิดมาอย่างมากมาย ความห่วงใยของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์นั้น มันเหมือนกับความห่วงใยที่คนเลี้ยงแกะในเรื่องที่พระเยซูเล่านั้น ครั้งแล้วครั้งเล่าคำสอนของพระองค์ได้ให้ความหวังกับผู้คนที่ได้พบกับพระองค์ คุณเคยไหมครับที่จะหยิบผลไม้สวยผลหนึ่งขึ้นมา และเตรียมพร้อมที่จะมีความสุขกับการ ลิ้มรสชาติของผลไม้นั้นแต่สุดท้ายแล้วพบว่าข้างในนั้นมันเน่า บางคนก็เป็นอย่างนั้นครับภายนอกของเขามันดูดีแต่ภายในจิตใจของเขานั้นมันเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิงวุ่นวายความโกรธความไม่พอใจ แต่คำสอนของพระองค์ได้ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยให้ผู้คนนั้นดีทั้งกายและใจทั้งภายในและภายนอก ถ้าหากว่าเราเป็นคนมีคุณธรรมเราก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงเราให้ มีความคิดและการกระทำของเราสอดคล้องไปด้วยกัน นะครับพระเยซูสอนว่าความคิดเหล่านั้นเป็นเหมือนกับเมล็ดพืชต้นหนามที่ใหญ่จะเริ่มต้นจากเมล็ดเล็กๆครับและในทางเดียวกันความคิดที่ผิดความคิดเดียวนะครับมันจะส่งผลไปสู่การกระทำที่ชั่วร้ายในอนาคตข้างหน้าที่ยิ่งใหญ่ต่อไป พระเยซูได้กล่าวว่าเหตุฉะนั้นผู้ใดที่ได้ยินคำเหล่านี้ของเราและประพฤติตามเขาก็เปรียบเหมือนกับผู้ที่มีสติปัญญาสร้างเรือนของตนไว้บนศิลาฝนก็ตกและน้ำก็ไหลเชี่ยวลมก็พัดปะทะเรือนนั้นแต่เรือนมิได้พังลง เพราะว่ารากตั้งอยู่บนศิลา พระเยซูได้ย้ำเตือนเราว่าจงบากบั่นแล้วเราจะได้รับผลของการกระทำนั้นถ้าคุณพบกับมรสุมในชีวิตครับหรือความยากลำบากในชีวิตเราจะเรียนรู้ว่าต้องใช้สติปัญญาในการเลือกถ้าชีวิตของคุณราบรื่นตลอดเวลาที่ผ่านมาก็แน่ใจได้ว่าคุณอาจจะพบกับการทดลองและการท้าทายในไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งดังนั้นขอให้เราได้นำเอาคำสอนของพระองค์ความเมตตากรุณาการมีจิตใจที่ดี ในการที่จะช่วยเสริมสร้างชีวิตของเราในการทำงานของเราด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้ครับอยากจะจบท้ายด้วยการอธิษฐาน หากว่าคุณต้องการที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าคุณสามารถที่จะอธิษฐานไปด้วยกันกับผมได้ ดังนั้นขอให้เราอธิษฐานไปด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาแห่งชีวิต ขอบพระคุณสำหรับคำสอนอันประเสริฐของพระเยซูที่ทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์อยู่ห่างจากความเกลียดชัง ความโกรธความโลภตัณหาและความปรารถนาในทางชั่วทั้งปวง ขอให้ข้าพระองค์เต็มล้นไปด้วยความเมตตา สามารถควบคุมตัวเองและช่วยให้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆที่เผชิญไปได้ด้วยเถิดอาเมน พระเจ้าจะทรงช่วยคุณให้ดำเนินชีวิตตามสิ่งเหล่านี้ได้ขอให้เราได้มีความอดทน และเราจะเห็นว่าคำสอนของพระเยซูนั้นประกอบไปด้วยพลังและสติปัญญา ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านครับ